กำลังเตรีย
โอ้เนาะ
มของอยู่นะจ๊ะทุกคน นี่
เออพูด
แบ่งพูด กำลังแบ่งพูดกันอยู่นะตอนนี้นะ เห็นยังละจาง
แบ่งพูดส่งปูส่งยา ส่งตาส่งยายส่งลุงส่งป้าจ้า จูนบายไม่จ้าเฮาจ้าโจนปูโจนแมง เฮ้อ
<laughs>
ป่า เอาป่าส่ง
ยังละซองค่ะบ่ยังหนึ่ง
จากยางแล้วค่ะ
นี่ละกินแล้ว นี่เขาอยู่ โอ้น่าเขาอยู่ น่าวิบันล่ะ
นะไปกระปีแล้วก็นิดอะไรนี่หน่อยอะไรนี่หน่อย อันนี้โอเคปะ
โอ้อุดมสมบูรณ์แท้นอ
อันนี้แตงพูดเด้อผลไม้ผลไม้หลากไม้เนาะ
เอาจะให้
นะ น่าจากอันนี้อะไรบ่ อันนี้คือจะมาแถมนี่
ทำมานี่ทุกครั้งยืนจุ่มเสีย
อันนี้อยู่หน้าอันน่ะเอาจ้ะ เห็นไหม เอาปลาตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
น่ะ บ้านมัน ដាក់ញមញមហ៎នេះដាក់ផង
กินเทิงปลาเทิงไก่กินเทิงหม
เดี๋ยวใส่ท้อง หน้าใส่
ู
นี่ ដាក់ នេះ
ปูนหมูกะ
នេះ ចាំដាក់
โอ้
อันนี้ได้
នេះដាក់ នេះ
อันนี้ได้
ใส่ไปด้วยกันมั้
เออ นี่
เอาอยู่บ้านเฮ้ย
นี่จุพาจีเออนี่ដាក់នេះ
นี่
จุพานี่
อันนี้ใบอันนี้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 บานไตรหมุย
ถึงปลาถึงไก่ถึงหมู
ไตรพร้อมใส่พร้อม
น่าใจ
แล้วก็ผลไม้
นี่ใส่ โมโม
นี่มีข้าวโพดอีก เพื่อนนี้มีสี่พูด
บานใส่ยังไตรปะ
แล้วก็มีขนม
ใส่ใจ
กายศาสตร์
ยาสัตว์แบ่งเป็นพูด
นา
มีข้าวเมา
บ่
ใช่แม่กอยเจ้า
เออก่อน
กอยอยู่ใส่
อันนี้ให้ไปให้ผู้ใหญ่บ่
ลืมกอยไปเอากอยพี่น้อง
ไหน
อันนี้ได้อันนั้น
พี่น้องมีขนมข้าวต้ม ข้าวต้มกาวมะพร้าวขนมหมก นี่ขนมหมกห่อมาใหม่ๆอู้ ฮ้อนๆเลย นี่คือขนมข้าวต้มผลไม้
เออเก่งเจ้าบอกมาผลิต
ปูปลากาไก่นะ
เออเราต้องปรับกันติดมาทำไมเราโจกับหลักเรา
นี่ไปหาช่วย มันกับกรอย อยู่ใจ
อ้าว เออเป็นกระหนาวของหมอ นะ
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
เนี่ย
มันกับกรอยหายไปใส่
อ๋อ ตาจะโอนหมอทั้งจำนั่นเองครบ แล้วตอนนี้มันทีกันหนอเขาจะขึ้นได้ไหนนี่นะ
เออยาย
น้องเลยเตอ
นี่ไม่เอาบอก
โอ้ตายเอา
อันซ้อม
เอ้
บาทไอ้บาทไอ้
ยมันกับ นะ
เดอก
บอกเอาอยู่บ่นี่
ได้แล้วบ่
ใช่จะใส่ถุง
กระทะนุ่ง ไอ้ก็เชื่อมชื่อเชื่อมชื่อเจ้าเลยแม่บ้านหนึ่งหายบ้านตรง
อ้าว
เชื่อมชื่อเจ้าเลยโต๊ะในบ้านแม่บ้าน
ชื่อไปไว้บ่ง
ให้ถืออย่างเพื่อนพี่รุ่นบ่
เออ
อืม
รุ่นเห็นกอยบ่
บอก
ลงดังท่องได้ไหม
แม่
บ่แม่นหมาค่ะไปบ่
นี่
เออ
แบ่ง
เด้กอยแหม
บ่แบ่งใส่ถุง
เอ๊มัน
หามันบ่เห็น
มันบ่แม่นอยู่พุ่นบ่
นั่งตำโลงน้องไอ้น้อง
พี่รุ่นเห็นบ่มันไม่ใหญ่
โอ้ยคนถือไปถือมาห้ามไปเอาได้เลย
ไปหาไอ้นี่มึงหันนั่นเด้
ถือไปข้างในบอก
หาบ่เห็นหามันบ่เห็นเย็น เอามันไปไว้ใส่บุ
นี่นางแม่เน่า
นี่
เออ ซอยหาไปข้างในดิ
ใส่ถุงแล้วเพิ่นว่าใส่ถุง
ฮะ
อันดัก
แล้ว
เดี๋ยวคนใส่ถุงกับเฮาแล้วมันหันนั่น
ต้องเฮ้ย ตั้งนมตั้งไอ้นมช่อง
หาที่ละปอง
ซอยหาแม่ไม่ได้ละปอง
แก้เพื่อเจ้าบอก
แกเปิดประตู
อุ้ยหมาบ่กินมันดอก น่ะ เออเคยน่ะได้ไป
ลงนะก็ น้อง ใส่ถุง มัด
เต
ลงก็น้อง
แล้วเวียนเต้นหมอหมอมเด้งแดง
แม่อะตะเบะตะกราวพ้องไหม
เออนี่แหละจะห้าวไง
ได้เก้า
เคยใช่ไหม
จองอะไรก็
เอ้าโดนเด็กนี่
ได้เด็ก
เออในตู้มันจะไว้ในตู้บ่
แล้วมันทำทุ่มแล้วมันน้อง
เออเออเออแล้วก็อุ้ยเลย
นี่เด้เมียนี่อันนี้แล้วข้างหน้านี่
บ่แม่น
บ่แม่น อะตุที่โทรมาปรับเลขอยู่ละจ้ะ
ตอนนี้
215ที่ถามแม่อาบัตร
ไปตรงนี้นะ
โย แก้บ่เทิงเจ้าตั้งนมตั้งไอ้
เห็นบ่
มาไปสิมาเอาไป ยันเจ้าถือ
มึงเถอะ
เมื่อให้กระดาษหนึ่งอีนี้ไหม
สัตว์เตรงแบงที่จะเป็นเลขจะพอไอ้นี่
บ่หูแล้ว เออนี่บักทัวลืมเอาบักทัว
เอาเด้อ ข้าวโพดเอาแล้วบ่ข้าวโพด
เอาแล้ว อ้าวมันใหญ่นี่
ไม่เจ็บ
มันใหญ่อันนี้
อ้าวส่งแล้ว
เออชมแล้วดวงตาเอ
เออไปเอาตาเนี่ยเด้อสตางค์เนี่ยตีนเส้นเนี่ย
อ เออ
เออเดี๋ยวเต้านี่นมไอ้นอนนี่
นี่นะนี่
เออบ่ายจริงไป
คือเฮือนอื่นที่เขาเจ้านับถือเฮือนนี่เนาะนับถือผีเฮือนนี่เพิ่นก็สิแต่งเป็นผ้าขาวแบบนี้ มาไว้ให้เนาะนี่ได้ไปแบบ สองเจ้าสามเจ้าแล้วเนาะ
เป็นใจยัน
เออได้ได้
นี่จ้าเอ้ยตะบิด
ไปส่งแล้วพี่น้อง
อืม
ไปส่ง
ไปเด้อพี่น้องไปส่งเด้อใส่ไป
บอกไปยังดอกไปไป
นี่
ยังจะไปใจน่ะ
จับพูนนะนี่
ฮะ
แบ่งพูดแล้วเนาะไปส่ง
แต่มาแบ่งพูดพี่น้องได้หายเฮือน
ผีบรรพบุรุษ
จ้า
มีมัน
ปู่ย่าตายาย
พยายไปส่งผลไปแล้ว
ไปคนละเฮือนละเฮือน
ต้องแต่งต้องปิดแม่เกี่ยวกับพูดเด้อ
ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายบ่ได้ตามไปเด้อ บ๊ายบาย
รักรัก ได้หมด
ไปส่ง ปู่ย่าเนาะพี่น้องเนาะแต่งพูดแต่งผ้าขาวไปส่งเฮือนปู่ย่าตายายเนาะ อันนี้โซกอนหมู่เนาะ เฮือนไก่ เอ้า
ซ้อมไอ้ ลงเปลี่ยนบอกมีบนด้วยดิ
มาไกลเลยมันบ่
นี่สร้างคุกเกอร์บุญลาง
จะติ๊กบ่มาบุญแท้
มาจากอุบลเด้อ
งอนจง
<laughs>
โอ้ หมอยเด้อไม่เอาโดนตา
มาห้อย
มาส่งอีกแล้วพี่น้อง
งับตา โอ้ยบ้านมูดก็มูไปเด้อ
เจ้าหนูหนูเออ
เกาะ
อยู่มอรังวิกจะว่ากี่วิกเต้า
อันดักเจ้าวิ่งวิ่งเลิงบ้านหนู
เอ้ยไฟกระดับทอง กระเดาให้เลย
บาบูแท้เฮ้ยเอาตาเฮ้ยกินเด้อ
เร็วเจ็ดอะไรเจ็ด
พูนพ่อใหญ่ก็มาแตะส่งคือกันพี่น้อง นั่นก็มาแตะส่งคือกันเนาะ
นางยังมันน่าโห
เห็นกระตามาสิบ่ถึง เอ้ย
อาจารย์เต้นบอก แล้วเลยนะจ๊ะ
มันหลีแล้วครับ
อาโธ่ได้กล้วยมาหลายขนาดน่ะ
เราด่าเด้อไม่เจ้าจ้าไม่เมาดูตา
เฮ้ย
กดเจ้าสิแบนเฮา
เออเดี๋ยวมาให้ อ๋อนี่เจ๊เยอะนี่ มาเจ้า
<laughs>
เออเจ้าให้
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ไหมบัชดำนี่
ฮะ
รู้ไหมเถอะกับดาวท่านเกิดเถอะ
เออถูกเอาใจอ้าวพอ
บา
ดีละ
เออ บลาเออบาโบ
ยิ้มน้ำสำราญวันนี้
กล่องหมูแล้ว
เออเนี่ยวันโดนตา
จับจับเลยก็
ชุดเลย
ใหญ่เลย ดักกันมังเลยเอ้ยดักมังเอ้ย
เจ้าแสนเจ้าแสนเลย เจ้าแม่นได้เลยเจ้าแม่นก็เลยเจ้าแม่น เจ้าแม่น แม่นลูก
มาซีกีนามากูเจ้ามาจูนเขาจะมาซีกี เอ้ยก็มือใจคนโรงตีปลาจะลง ก็จะดมก็จะเจก็จะอร่อย นี่แหละมุดมาละใหม่